สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับสู่ช่อง Jack Expert Channel นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาทุกท่านนะครับ มาชมเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ พิมพ์ทรงจำปีนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นรุ่นลาภผลพูนทวีอยู่ดีมีสุขนะครับผม เป็น เหรียญนะครับ ชุดลงยาสีประจำวันเกิดนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่อยู่ในอุปถัมภ์สร้างนะครับ ของหลวงพ่ออิฏฐ์วัดจุฬามณีนะครับผมก็เป็นเหรียญที่สร้างนะครับ เพื่อที่จะสร้างกุฏิสงฆ์นะครับผม ทรงไทยประยุกต์นะครับ วัดพังม่วงนะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับผมก็เหรียญนี้ก็สร้างปี 2565 นะครับผมสำหรับชุดวันเกิดลงยานะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับว่า มีความสวยงามอย่างไรนะครับ อันนี้กล่องเดิมนะครับซีลมานะครับ ทั้งหมดจะมี 8 เหรียญด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันชุดนี้นะครับผม นี่นะครับ แกะกล่องออกมานะครับผมนี่นะครับจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ กล่องซ้อนกันอยู่ 2 ชั้นนะครับผมนี่นะครับออกมาแล้วนะครับผม2 กล่องนะครับผม 4 กล่องนะครับ 6 กล่องนะครับ 8 กล่องนะครับผม 8 กล่อง เป็นมหาชนวนนะครับ เป็นมหาชนวนกระไหลนะครับผมเป็นกระไหลเงินนะครับ เป็นกระไหลเงินลงยาแบบนี้นะครับผมด้านในนะครับ ด้านในก็จะมีซีลอีกชั้นหนึ่งนะครับผมนี่นะครับ มีซีลด้านในอีกชั้นหนึ่งซีลหลายชั้นนะครับ อันนี้เป็นกระไหลเงินลงยาแดงนะครับผม อันนี้วันอาทิตย์นะครับ วันจันทร์นะครับกระไหลเงินลงยาเหลืองนะครับ แบบนี้นะครับ วันอังคารสีชมพูนะครับกระไหลเงินลงยาสีชมพูแบบนี้นะครับ วันพุธนะครับ สีเขียวนะครับ แบบนี้นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ วันพฤหัสสีส้มนะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็วันศุกร์สีฟ้านะครับ ผมแบบนี้นะครับ ผม แล้วก็ วันเสาร์สีม่วงนะครับ แบบนี้นะครับ ผมนี่นะครับ แล้วก็ วันพุธกลางคืนนะครับ สีดำนะครับกระไหลเงินลงยาดำแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมกันทีละเหรียญเลยนะครับ ว่า 8 เหรียญนี้นะครับ ผมจะมีความสวยงามอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาแกะกันเลยนะครับ ด้านในนะครับจะมีซีล นี่ครับ มีซีลแบบนี้นะครับ ทุกกล่องเลยนะครับ มีซีล2ชั้นนะครับ ผม ถือได้ว่ารุ่นนี้ทำได้มีความสุดยอดนะครับ ด้านหลังนะครับก็เป็นซีลใสแบบนี้จะไม่มีโลโก้นะครับ ผมนี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมกันก่อนว่า อักขระที่เขียนอยู่นะครับเหรียญท้าวเวสสุวรรณโณจตุมหาราชิกานะครับรุ่นลาภผลพูนทวีอยู่ดีมีสุขนะครับผม เป็นรุ่นที่หลวงพ่ออิฐตั้งให้นะครับพระอาจารย์อิฐวัดจุฬามณีอุปถัมภ์วัดพังม่วงจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพ.ศ. 2565นะครับผมเขียนไว้ที่หน้ากล่องชัดเจนเลยนะครับผมแล้วก็ สำหรับรุ่นนี้นะครับก็พิธีพุทธาภิเษกนะครับที่วัดจุฬามณีนะครับผม พิธีดีพิธีใหญ่นะครับพุทธาภิเษกไปนะครับเมื่อวันที่นะครับผม13 ตุลาคม 2565นะครับพิธีใหญ่มากๆนะครับผมเกจิร่วมพุทธาภิเษกนะครับก็29 รูปนะครับเกจิดังๆที่ปลุกเสกที่วัดจุฬานะครับผม แกะซีลแล้วนะครับผมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับผมนี่นะครับ ด้านในนะครับเป็นฟองน้ำแบบนี้นะครับผมสีแดงนะครับสีแดง กล่องก็เป็นเรียบๆแบบนี้นะครับ ด้านในเป็นสีแดงแบบนี้กล่องจะคล้ายๆกับรุ่นจำปี2ทศวรรษนะครับเหมือนกันนะครับผม แต่ตัวเหรียญนะครับเราจะมาดูความสวยงามกันนะครับซีลด้านในเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันของตัวเหรียญกันนะครับกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินแบบเงาๆสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับปกติเราจะเห็นเป็นกระไหลสีทองนะครับเป็นกระไหลทองนะครับอันนี้เป็นกระไหลเงินนะครับผมนี่นะครับหัวห่วงตันๆนะครับสีเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับผมนี่นะครับหัวห่วงตันๆแบบนี้นะครับผม โอ้โห จมูกโด่งนะครับผมองค์ปู่จมูกโด่งมากนะครับผม นี่นะครับ จมูกโด่งจมูกโตนะครับคล้ายๆกับจำปี45นะครับผม คล้ายๆกันนะครับรูปแบบเหรียญก็เหมือนกับจำปี45เลยนะครับผมนี่นะครับ เหมือนมากๆนะครับดูชายแครงต่างๆนะครับเหมือนกับองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณที่เป็น เหรียญจำปี45นะครับผม คล้ายๆกันนะครับคล้ายๆแต่ว่าตรงใบหน้าจะมีความแตกต่างนะครับใบหน้าจะคล้ายๆกับรุ่นรับขวัญศิษย์แต่ว่าจะ จมูกนะครับจมูกจะออกไปทางจำปี45นะครับผมนี่นะครับ จมูกจะโด่งนะครับโด่งขึ้นมาโค้งๆเลยแบบนี้เลยนะครับผม สวยงามนะครับเหรียญนะครับคุยพื้นนะครับคุยพื้นลงยานะครับคุยมือนะครับผมแบบนี้เลยลงยากันเยิ้มๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับลงยาท่วมๆนะครับ ท่วมเหรียญเลยนะครับสวยงามนะครับผมเป็นกระไหลเงินทั้งเหรียญนะครับไม่ใช่เนื้อเงินนะครับกระไหลเงินนะครับ แต่สีเหมือนเนื้อเงินเลยนะครับผม เหรียญจริงจะเงานะครับเงาๆแล้วก็ใต้ฐานนะครับ ลงยาเป็นสีด้วยนะครับ ด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญเราจะมาดูกันนะครับผมโอ้โห เลขสวยมากเลขสวยมากเลยนะครับผมสุดจัดประหลัดบอกนะครับผม ลาภผลพูนทวีนะครับอยู่ดีมีสุขนะครับผม สุดยอดนะครับผมต่อโค้ดเต็กหลิงนะครับเต็กหลิงอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับผมนี่นะครับ ตรงกลางด้านบนนะครับมหายันนะครับผมเป็นยันพุทธซ้อนนะครับผมดวงตราท้าวเวสสุวรรณโณนั่นเองนะครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะเป็นมหายันโสรสมงคลอยู่ตรงกลางนะครับผมแล้วก็ ตรงด้านล่างนะครับ พระอาจารย์อิฐ วัดจุฬามณีอุปถัมภ์วัดพังม่วง จังหวัดสุพรรณบุรี 2565 นะครับผมเขียนประทับอยู่บนเหรียญนะครับผมชัดเจนเลยนะครับ ชัดเจนมากๆนะครับขอบเหรียญนะครับผมนี่นะครับตัดขอบคมชัดชัดเจนนะครับผมนี่นะครับ ไม่มีเบอร์ยื่นนะครับผมไม่มีเบอร์ยื่นนะครับ เบอร์เล็กๆนะครับไม่มีการตกแต่งขอบใดๆนะครับทำกระไหลเงินทั้งเหรียญนะครับกระไหลเงินแบบเงาๆแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับ เงาแบบผิวกระจกเลยนะครับแบบผิวกระจกเลยเงาแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับเงาวับ นะครับ สวยงามนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมสีอื่นกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมาชม ต่อไปจะเป็นสีเหลืองนะครับผมสีเหลืองเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ สีเหลืองนะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันนะครับ ซีลก็เป็นลักษณะเหมือนกันนะครับซีลมาแบบนี้นะครับผม ลงยาแตกต่างกัน ลงยาแตกต่างกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับสีเหลือง ขอแกะซีลแป๊บหนึ่งนะครับ สำหรับลงยาเหลืองนะครับผมนี่นะครับ โอ้โหกระไหลเงินทั้งเหรียญนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผม องค์ปู่สวยงามมากๆนะครับเป็นสีเงินเงินแบบนี้เลยนะครับเหรียญจริงจะเป็นเงินแบบเงาๆนะครับผมแล้วก็คุยพื้นนะครับคุยพื้นแบบนี้นะครับผม คุยพื้นแล้วก็ลงยานะครับผมลงยาสวยงามมากๆนะครับ ใบหน้าทุกอย่างนะครับรายละเอียดคมชัดชัดเจนนะครับผมนี่นะครับลงยาเหลืองแบบงามๆเลยนะครับผม นี่นะครับเข้มๆเลยนะครับ นี่นะครับสีเหลืองนะครับผม ลงยาฐานด้านล่างสีแดงนะครับผมใครที่เกิดวันจันทร์นะครับใครที่เกิดวันจันทร์หรือว่าชอบลงยาสีเหลืองนะครับก็แนะนำนะครับแนะนำแบบสีนี้เลยนะครับผมส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญ นี่นะครับลาภผลพูนทวีอยู่ดีมีสุขนะครับเหมือนกันเลยนะครับผมแต่ว่า number เหรียญนะครับจะคนละ number กันนะครับเมื่อกี้เลขหนึ่งนะครับอันนี้เป็นอีกเลขหนึ่งอันนี้เลข2หลักนะครับผม สวยงามนะครับผมต่อโค้ดเต็กลิงตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะครับเหรียญเงาเงานะครับเงาเงาแบบผิวกระจกเลยนะครับแบบนี้นะครับ ผิวกระจกแบบนี้เลยสวยงามมากๆนะครับ ด้านขอบก็ขอบคมชัดชัดเจนนะครับคมชัดชัดเจน นี่นะครับสวยงามนะครับสวยงามลงยาเหลืองแบบเข้มๆแบบนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับต่อ สำหรับเนื้อนี้นะครับผมสำหรับคนเกิดวันอังคารนะครับสีชมพูนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามนะครับใครที่เกิดวันอังคารสีชมพูนะครับผม ก็ต้องลงยานะครับสีชมพูแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับออกมาแล้วนะครับสีชมพูแบบนี้นะครับผมตรงฐานก็จะเป็นสีแดงนะครับผม นี่นะครับหูตันแบบนี้นะครับองค์ปู่จมูกโด่งชัดเจนนะครับสวยงามนะครับลงยาชมพูแบบสวยๆเลยนะครับแบบนี้นะครับลงยาฐานแดงนะครับฐานแดง นะครับ เหรียญขอบนะครับมีความเท่ากันมากๆนะครับสวยงามนะครับ รายละเอียดเก็บได้สวยงามมากๆนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมนี่นะครับ สำหรับเหรียญนี้ก็เลขสีสามหลักนะครับผมนี่นะครับผิวกระจกแบบเงาแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับเงาแบบนี้นะครับ เงาชัดเจนนะครับต่อโค้ดเต็กเหลง ชัดเจนมากๆนะครับสวยงามนะครับผมเงาแบบผิวกระจกนะครับนี่นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับผมผิวสวยมากๆนะครับ กระไหลเงินนะครับผมนี่นะครับสวยงามสำหรับลงยาสีชมพูนะครับผม สำหรับเนื้อถัดไปนะครับผม ไปวันพุธนะครับวันพุธสีเขียวนะครับผมเราจะมาชมวันพุธสีเขียวกันบ้างนะครับ เราจะมาชมวันพุธสีเขียวกันนะครับผม นี่นะครับสีเขียวๆแบบนี้เลยนะครับลงยาฐานแดงเหมือนกันนะครับลงยาฐานแดงนะครับผมสีเขียวแบบนี้นะครับ เขียวเราจะมาดูกันนะครับลงยาเขียวจะเป็นลักษณะสีเขียวแบบเขียวมรกตนะครับเขียวเข้มๆนะครับ เป็นสีแบบสีมรกตนะครับผมสีมรกตเลย เขียวเข้มๆนะครับ หูตันเหมือนกันเลยนะครับผมนี่นะครับ กระไหลเงินแบบงามๆนะครับสวยงามมากๆนะครับ สวยงามนะครับผม ด้านล่างนะครับผมก็ลงยาฐานสีแดงนะครับสีแดงเหมือนกับวันจันทร์นะครับผมเหมือนกันส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมนี่นะครับด้านหลังเหรียญก็อันนี้ก็ตัวเลขโคละโค้ดนะครับผมนี่นะครับอันนี้เลข3หลักนะครับผม สวยงามนะครับเงาเงาชัดเจนนะครับ นี่นะครับต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับเต็กเหลงอยู่บริเวณนี้นะครับผม สวยงามมากๆนะครับ คมชัดชัดเจนนะครับผมสีเขียวเหนียวซับนะครับผม ต่อไปนะครับวันพุธกลางคืนนะครับจะเป็นลงยาสีดำนะครับเรามาชมสีดำกันก่อนแกะออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับ ลงยาสีดำ สวยๆแบบนี้เลยนะครับลงยาฐานแดงเหมือนกันนะครับลงยาฐานแดง นี่นะครับโอ้สวยงามมากๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแกะ นี่นะครับสีดำเข้มๆนะครับเข้มๆเลยใครที่ชอบ ลงยาสีดำนะครับสวยงามแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ หูตันนะครับเข้มขลังเป็นกระไหลเงินนะครับกระไหลเงินแบบนี้เลยนะครับผม นี่นะครับลงยาสีดำเข้มๆแบบนี้เลยนะครับมองไม่เห็นพื้นหลังเหรียญนะครับลงยาดำนะครับนี่นะครับอาจจะเห็นนะครับ รอยที่เป็นคุยพื้นนะครับผมนี่นะครับเป็นเงาๆแบบนี้นะครับผมนี่นะครับแต่ถ้าดูตรงๆแบบนี้ก็จะเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ลงยาฐานสีแดงนะครับสีแดงเหมือนกับ สีอื่นๆนะครับผมแตกต่างนะครับผม สวยงามใครที่ชอบลงยาดำเข้มๆนะครับผม ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับด้านหลังเหรียญแบบนี้นะครับผม ก็เหมือนกันนะครับผมต่างกันนะครับที่ตัวเลขนะครับต่อคนละเลขนั่นเองนะครับผม ในบางชุดนะครับอาจจะมีเลขซ้ำกันก็ได้นะครับผมเพราะว่าเป็นการสุ่มหมายเลขนะครับผม นี่นะครับต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับผมบริเวณนี้ที่เดียวกันหมดเลยนะครับผม ด้านข้างนะครับตัดขอบนะครับตัดขอบคมชัดเจนนะครับผมนี่นะครับลงยาดำนะครับวันพุธกลางคืนนะครับผมแบบนี้นะครับวันพุธกลางคืนนะครับ วันถัดไปนะครับวันพฤหัสนะครับสีส้มนะครับผม นี่นะครับวันพฤหัสสีส้ม เดี๋ยวเราจะมาชมกันนะครับ แกะออกมาแล้วนะครับพฤหัสสีส้มนะครับนี่ครับสีส้มแบบสวยๆเลยนะครับผม ลงยาฐานสีแดงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชมความสวยงามกันนะครับสำหรับพฤหัสสีส้มนะครับ นี่นะครับออกมาแล้วนะครับผมโอ้โหสีส้มแจ่มครับแจ่มมากๆนะครับ สีส้มกับสีเงินนะครับตัดกันนะครับชัดเจนนะครับชัดเจนสวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับองค์ปู่นะครับรายละเอียดชัดเจนนะครับผมกระไหลเงินทั้งองค์นะครับผมด้านล่างฐานลงยาแดงเหมือนกันนะครับนี่นะครับสังเกตพื้นหลังนะครับผมโอ้โหคุยลายคุยพื้นนะครับผม ดูจากลักษณะแล้วน่าจะเป็นการปั๊มขึ้นมานะครับผม ลักษณะคุยพื้นแบบนี้นะครับผม นี่นะครับ ปั๊มขึ้นมาเพราะว่าแต่ละเหรียญเหมือนกันหมดเลยนะครับผมลงยาฐานนะครับสีแดงนะครับสีแดงแบบนี้นะครับ เหมือนกับเนื้ออื่นส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมอันนี้ก็เลข3หลักนะครับผมเลขสวยนะครับผม นี่นะครับ ต่อโค้ดแบบชัดๆเลยนะครับผมเต็กเหลงแบบ ยุบๆเลยนะครับนี่นะครับต่อเป็นแอ่งลงไปเลยนะครับนี่นะครับต่อโค้ดแบบแรงมากๆเหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันนะครับเหมือนกับเนื้ออื่นๆครับผมเหรียญนี้อาจจะมี ลงยา ติดด้านข้างนิดนึงนะครับผมนี่นะครับ ขอบคมตัดคมชัดชัดเจนนะครับผม196สวยงามนะครับสวยงามสำหรับเลข3หลักนะครับ นี่นะครับลงยาส้มสวยๆนะครับผม วันพฤหัสสีส้มนะครับวันศุกร์สีฟ้านะครับผม นี่นะครับสีฟ้าเราจะมาชมกันนะครับผม สีฟ้ามาแล้วนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมด้านในกันนะครับ ความสวยงามนะครับ นี่นะครับสีฟ้าออกมาแล้วนะครับผม นี่เลยสวยงามนะครับสีฟ้า เป็นสีฟ้านะครับผมไม่ใช่สีน้ำเงินนะครับเป็นสีฟ้านะครับ สีฟ้าครามนะครับฟ้าครามแบบนี้เงาเงาเข้มๆนะครับผม นี่นะครับสีเงินนะครับสวยงามนะครับจมูกโด่งนะครับองค์ปู่จมูกโด่งทุกองค์นะครับผมนี่นะครับจมูกโตๆนะครับจมูกโด่งทุกองค์เลยนะครับผมลงยาฐานแดงเหมือนกันนะครับนี่นะครับลงยานี่นะครับสีฟ้าสวยงามมากๆนะครับ ส่วนด้านหลังเหรียญนะครับผมด้านหลังเหรียญสำหรับเหรียญนี้นะครับเอาเลข4หลักนะครับผม นี่นะครับแตกต่างกันออกไปนะครับ เลขก็เป็นการคละเลขนั่นเองนะครับต่อโค้ดเต็กเหลงชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ เหรียญนี้ด้านหลังก็สวยงามนะครับสวยงามเงาๆแบบผิวกระจกเลยนะครับนี่นะครับให้เห็นแบบผิวกระจก นี้เลยนะครับ ถือได้ว่าในการจะสร้างรุ่นนี้นะครับผมทำเหรียญออกมาได้มีความสวยงามนะครับสวยงามแล้วก็ผิวดีมากๆนะครับผมผิวดีมากๆนะครับเหรียญนี้ก็ลงยาสวยนะครับไม่มีเลอะเลยนะครับผม นี่นะครับ นี่นะครับแกะบล็อกชัดเจนสวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับต่อไปนะครับวันเสาร์สีม่วงนะครับผมนี่นะครับ แกะออกมาแล้วนะครับวันเสาร์สีม่วงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม ออกมาแล้วนะครับผมนี่นะครับวันเสาร์สีม่วงเลยนะครับนี่นะครับเป็นม่วงแบบม่วงพาสเทลนะครับผมก็จะไม่ค่อยเข้มมากเท่าไหร่นะครับผมนี่นะครับ เหรียญก็ยังชัดเจนนะครับชัดเจนสวยงามนะครับสีม่วงนะครับผมลงยาฐานสีแดงเหมือนกันนะครับผมลงยาฐานสีแดงเหมือนกัน ก็จะมีต่างกันเฉพาะวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์สีแดงก็จะลงยาฐานเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับผมนี่นะครับผมชัดเจนด้านหลังเหรียญนะครับสำหรับเหรียญนี้ก็ เลข3หลักนั่นเองนะครับผม นี่นะครับสวยงามมากๆนะครับผม ด้านหลังเหรียญก็ต่อโค้ดเต็กเหลงนะครับอยู่ตำแหน่งเดียวกันตำแหน่งเลขก็อยู่ที่เดียวกันนะครับแต่แตกต่างกันแค่ number เหรียญนะครับที่มีความแตกต่างกันนะครับผม สวยงามนะครับสวยงามมากๆนะครับผมตัดขอบข้างนะครับคมชัดชัดเจนนะครับ เหรียญเงานะครับผิวกระจกนะครับผมผิวกระจกเหมือนกันนะครับผม แต่องค์นี้นิดนึงนะครับผมลงยานะครับมาด้านข้างนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ ลงยาก็ล้นไปนิดนึงนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็ครบแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาชมกันทั้ง8เหรียญนะครับว่ามีความสวยงามนะครับอย่างไรนะครับผม เรามาดู พร้อมกันนะครับผมทั้งหมดนะครับ8เหรียญด้วยกันนะครับนี่นะครับ3สีแล้วนะครับผมสวยงามนะครับผม วันพุธนะครับ นี่นะครับ พฤหัสศุกร์ เสาร์ พุธกลางคืนนะครับผม พุธกลางคืนให้คู่กับวันพุธกลางวันละกันนะครับผม นี่นะครับ นี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับ8สีนะครับผม8สีเลยนะครับผม วันอาทิตย์นะครับผมนี่นะครับ กระไหลเงินนะครับลงยาแดงแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะครับผม2ก็จะเป็น ลงยาเหลืองนะครับผมลงยาเหลืองสำหรับคนเกิดวันจันทร์นั่นเองนะครับสวยงามแบบนี้นะครับผม วันอังคารนะครับวันอังคารก็สำหรับคนเกิด วันอังคารนะครับก็ลงยาสีชมพูแบบนี้เลยนะครับผมสวยๆนะครับผม วันพุธกลางวันนะครับผมก็จะเป็นสีเขียวนะครับสีเขียวเหนียวซับนะครับผม ส่วนพุธกลางคืนนะครับพุธกลางคืนก็จะเป็น ลงยาสีดำแบบนี้นะครับผมพุธกลางคืนใครที่ชอบดำๆแบบเข้มขลังนะครับผมก็ต้องแบบนี้เลยนะครับผม ถ้าเป็นวันพฤหัสสีส้มนะครับก็จะเป็นสีแบบนี้นะครับผม วันศุกร์สีฟ้านะครับผมใครที่ชอบสีฟ้าหรือว่าคนที่เกิดวันศุกร์นะครับ นี่เลยสวยงามเข้มขลังนะครับผมวันเสาร์นะครับผมก็ต้องเป็นลงยาม่วงแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็สวยงามมากๆนะครับมีทั้งหมด8สี8เหรียญให้เลือกได้ชมกันเลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกันจนจบคลิปเลยนะครับก็เอารุ่นจำปีนะครับผมลาภผลพูนทวีอยู่ดีมีสุขหรือว่าเป็นพังม่วงรุ่น2นั่นเองนะครับผมมาให้ทุกท่านได้ชมกันก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่อยู่ในเมตตาอุปถัมภ์สร้างในของหลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีนั่นเองนะครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้ครอบครองนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็มีโอกาสได้ร่วมทำบุญสำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับท่านใดนะครับผมอยากเช่าหาบูชาก็ทักมาได้นะครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ